ไปแล้วบ๊ายบาย ท่องเที่ยวบ๊ายบาย ขอให้เที่ยวสนุกนะครับ น้องคนไทยมันมาเที่ยวเมืองไทย ชาวต่างชาติมาเที่ยว
Okay guys, and we would like to inform you guys
สวัสดี FC บาเมียดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อ
before you leave the boat.
วันนี้บาเมียดจะมาอัปเดต นักท่องเที่ยวเพิ่นล่องเรือดินเนอร์นะท่านผู้ชม
So much to everyone. ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้สุดยอดเลยท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวแบบมันมีความสุขนะท่านผู้ชมสนุกสนาน โอ้โห พี่น้อง โอ้โห อันนี้ก็จะเป็น เรือ อันนี้จะเป็นชื่อเรือนะแต่บอเม็ดอ่านไม่ออกนะท่านผู้ชม แล้วพี่น้องบอเม็ดอ่านบ่ออกนะ โอ้โหท่านผู้ชม น้องคนไทยมันมาเที่ยวเมืองไทย ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย ทุกคนมีแต่รอยยิ้มนะท่านผู้ชมนะมีความสุข มาเที่ยวเมืองไทยนะท่านผู้ชมโอ้โห หลั่งไหลมันขึ้นมาจากเรือ เป็นเรือหรูนะท่านผู้ชม เรือหรูมากแบบนักท่องเที่ยวบางคนมันก็ยังไม่ทันได้ลงจากเรือทั้งหมดจะเป็น ข้างในจะเป็นจอ LED เนาะร้องเพลงคาราโอเกะ อ๋อท่านพี่น้องนักท่องเที่ยวจนบ่อยากลงจากเรือนะ พี่น้องคนขึ้นมาจากเรือมันก็จะนะท่านผู้ชม โอ้โห
Yes, once again, guys, we have 5 minutes left, guys.
เห็นบ่ท่านผู้ ชม อันนี้ก็คือ คนไทยมันต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยมิตรไมตรีเนาะเห็นบ่พี่น้อง เพิ่นจะยกมือไหว้ขอบคุณ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยนี่แหละก็คือ ความแบบว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยมิตรไมตรีแล้วก็ อ่อนน้อมถ่อมตนนะท่านผู้ชมนี่เห็นบ่ อันนี้ก็คือคนไทยเป็นต้อนรับนักท่องเที่ยว นะท่านผู้ชมแบบ เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมากๆนะ แบบนี้แหละ นักท่องเที่ยวถึงหลงรักเมืองไทยท่านผู้ชมเห็นบ่ อันนี้ก็คือโอ้ยท่านผู้ชม
Thank you so much, guys. Thank you so much. Take care. God bless you all. Thank you.
โอ้โหเรือก็จะมีแบบ ติดเบอร์โทรใส่นะ น่าจะจองล่วงหน้านะท่านผู้ชม มันเป็นจากไห้บ้านมาเมียดแบบต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบนี้เด้นะท่านผู้ชมยกมือไหว้ ขอบคุณครับแบบต้อนรับนักท่องเที่ยวขอบคุณครับนะนักท่องเที่ยวมันก็จะ มันเที่ยวเบิดเงินแล้วมันกลับบ้านไปมันก็จะกลับมาเที่ยวใหม่อีกเนาะคนว่า คนไทยเพิ่นต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบนี้นะเห็นบ่พี่น้อง ยกมือไหว้ขอบคุณ นี่แหละคือ คนไทย บ่พี่น้อง โอ้โหท่านผู้ชม หลายร้อยคนเนาะ พี่น้อง ขอบคุณค่ะมันบอกขอบคุณค่ะบอก ขอบคุณค่ะ เรือก็เรือรู้มากท่านผู้ชม บอก เรือรู้มากเรือ โอ้โห บางคนมันก็ลงจากเรือบางคนก็บ่ทันได้ลงนะท่านผู้ชม พี่น้องบางคนก็บ่ทันได้ลงจากเรือเนาะ ส่วนหนึ่งก็ลงเรือมาแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเต็มอยู่ ห้างไอคอนสยาม โอ้ท่านผู้ชม หลายร้อยคนเนาะ เรือนี่บ่แม่นก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นบรรทุกได้จักคนนะท่านผู้ชม อาจจะ100กว่า200พุ่นละ ชื่อเรือบ่แม่นก็อ่านบ่ออก แม่นอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเลยท่านผู้ชม ไม่รู้ชื่อเรืออะไรนะ
Музыку света, море, волну. Давай отложим с тобой дела. Музыка двигает наши тела. Сердце пронзила пчела, я полюбила тебя.
เที่ยวเพิ่นโบกมือทักทาย ไปแล้ว โอ้ประกันลงบางคนนะท่านผู้ชมเหลืออยู่ประมาณ 20-30 คน โอ้โห เหลืออยู่ประมาณ30 คนนะท่านผู้ชมลงเรือไปประมาณ200กว่าคนนี่แหละ โอ้ท่านผู้ชม ไปแล้ว โอเคครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะท่านผู้ชมมาอัปเดตให้พี่ๆ FC ได้รับชมนะการล่องเรือนะท่านผู้ชมก็ขอบคุณ FC นะทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง บ่าวมิตรคนดีเนาะ ฝากถ้า ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวมิตรคนดีเด้อพี่น้องเด้อพอให้บ่าวมิตรมีกำลังใจตั้งคลิปต่อๆไปเนาะขอบคุณครับ